ทำเหยื่อปลอมตกปลาช่อน ด้วยทุ่นลอยทำยังไงมาดูคลิปนี้กันเลยครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะฮะกับผมณต้นเบ็ดซิ่งริมคลองครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการทำเหยื่อปลอมเพื่อใช้ตกปลาช่อนเอ่อด้วยทุ่นลอยนะครับผมแบบนี้ครับทุ่นลอย ทุ่นลอยขนาดเล็กนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับผมเรามาดูกันว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะฮะโอเคครับผม ไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราจะทำวันนี้นะก็จะมี ทุ่นลอยขนาดเล็กครับผม แล้วก็ เบ็ดสองทางที่อยู่กับเหยื่อปลอมหรือว่ากบยางนั่นเองนะฮะแบบนี้ฮะ ผมจะเอามาจากกบยางที่ปากมันฉีกนะฮะผมจะเก็บตัวเบ็ดไว้แบบนี้ครับผม นี่ฮะน้องๆที่ ใช้กบยางแล้วปากฉีกนะครับผม ตัวเบ็ดเก็บไว้นะอย่าทิ้งนะครับผมเราเอามาใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับโอเคครับผมเราไปเริ่มทำกันเลยครับนะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะผมจะเอาตัวเบ็ดเนี่ย วัดกับขนาดทุ่นก่อนนะว่าขนาดไหนนะแบบนี้นะครับผม นะส่วนที่มันยาวเกินแล้วก็ตัดทิ้งนะครับผม ได้ตัดส่วนนี้ออกไปก่อนนะ ผมเลือกตัดส่วนนี้ก่อน นี่ตัดอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ระวังนะ คัตเตอร์บาดมือเลยนะครับผม เมื่อเราได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะฮะทีนี้เราก็จะ เฉือนนะผมเฉือน ให้เป็นรูปทรงนะครับผมแต่งเป็นรูปทรงนะฮะแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับผม นี่ฮะ ประมาณนี้ครับผมเพื่อว่าเวลาเราใส่ตัวเบ็ดเข้าไปให้ให้ตัวเบ็ดมันมีความสูงกว่าทุ่นนะฮะเพราะว่า ทุ่นมันไม่มันไม่มีความยืดหยุ่นเหมือนกับตัวกบยางนะฮะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับแบบนี้นี่นี่เลยแล้วก็เฉือนตรง ส่วนปลายนิดนึงนะฮะแบบนี้ครับผม เพื่อให้มันมี รูปร่างนะมีรูปร่างหน้าตาหน่อย ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ นะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับนี่แล้วก็ เฉือน ตัดตรงตูดนิดนึงนะให้มี สัดส่วนนะผมให้มันมีสัดส่วนความสวยงาม นี่ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้นี่ฮะ ทีนี้เราก็จะเอาตัวเบ็ดนะใส่เข้าไปในตัวทุ่นนะเพื่อ วัดขนาดแล้วก็ตัดแต่งรูปทรงตามที่เราต้องการนะครับผม นี่ครับผมประมาณนี้ <coughs> ขั้นตอนนี้ก็ระวังตัวเบ็ดบาดมือนะครับไอตัวเบ็ดทิ่มมือนะครับแล้วค่อยๆดันเข้าไปครับผมนี่ ค่อยๆดันเข้าไปเพราะว่ารูมันเล็กนะฮะแล้วค่อยๆหมุนเข้าไป หมุนเข้าไปอย่างนี้ฮะนี่นะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผมนี่ เห็นไหมครับ ตัว เบ็ดก็จะสูงกว่าเนื้อยางเนื้อตัวทุ่นฮะเวลาปลามันกัด มันก็จะมีจังหวะที่ ปากปลาเนี่ยมันฮุบเข้าโดนตัวเบ็ดได้นะครับถ้าเรายังไม่พอใจเราก็ตัดแต่งไปเรื่อยๆครับผมตัดแต่งไปเรื่อยจนกว่าเราจะพอใจ นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับผม ปั๊บ นี่ครับผมประมาณนี้ครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับความสูงประมาณนี้นะส่วนท้ายเราก็เฉือน แต่งนิดนึงนะ เพื่อความสวยงามครับผมลบเหลี่ยมลบคม ตัดแต่งให้มันสวยๆครับผม นี่ครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับประมาณนี้ อันนี้ก็จะได้รูปทรงเหยื่อปลอม แบบนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับนี่แบบนี้ก็สามารถใช้งานได้นะฮะ นี่ครับตัดแต่งตรงเหลี่ยมนิดนึงครับผมตรงนี้ ให้มันรับกับสรีระของเหยื่อนะครับผมกับตัวเบ็ดนะครับนี่ นี่ฮะ ระวังมือด้วยนะครับผม นี่ฮะ โอเคครับผมเมื่อเราตัดแต่งทรงเหยื่อได้แบบนี้แล้วนะครับผมทีนี้เราก็จะใส่กาดกันสวะนะครับผมวิธีใส่ท่อกันสวะนะครับผมผมก็จะเจาะรูที่หัวเหยื่อแบบนี้นะครับสองรูนะฮะแล้วก็เอาท่อกันสวะเสียบเข้าไปในรูครับผม นี่ เสียบเข้าในรูนะฮะแบบนี้แล้วก็วัดมาหาที่ตัวเบ็ดนะ วัดมาหาที่คมเบ็ดนะหรือว่าปลายเบ็ดแบบนี้นะครับผมแล้วก็จำตำแหน่งไว้นะแล้วก็ตัดนะครับผม แล้วก็ตัด ปึ๊บนี่ครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือเรา ประมาณการไว้ก่อนนะเผื่อเผื่อนะตัดเผื่อไว้ก่อนนะครับผม อีกฝั่งนึงก็เหมือนกันครับผม เสียบเข้าไปในรูนะฮะ แล้วค่อยเอากาวชาเอ่อเอากาวตาช้างหยอดทีหลังก็ได้นะครับ แล้ววัดมาที่ตัวเบ็ดอย่างนี้นะครับผม อ่าแล้วก็ตัดครับผม อืม ปั๊บนี่ครับผม นี่ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ก็จะได้ท่อกัดกันสวะนะครับผมทีนี้เราสวมลองสวมดูครับผม นี่ครับผม นี่นะฮะ ปึ๊บ นี่ครับผม ก็จะได้กัดกันสวะแบบนี้เห็นไหมครับผม ทีนี้เราก็ผ่า ใช้คัตเตอร์ผ่าหลังหน่อยผ่าหลังท่อหน่อยกรีดที่เป็นทางยาวอย่างเงี้ยเพื่อเปิดกาดนะครับผมแล้วก็เปิดกาด เวลาปลาช่อนมาฮุบเหยื่อปุ๊บกาดก็จะตกลงข้างล่างนะฮะ แบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ทำง่ายๆครับผม ส่วนตัวนี้ก็เอาตาเอากาวตาช้างหยอดหยอดหน่อยนึงเพื่อความแข็งแรงนะตอนนี้ไม่มีกาว ตาช้างสาธิตหยอดให้ดูนะครับนี่ครับผม ตอนนี้ถ้ามันโก่งมากเราก็ตัดแต่งเอานะครับผม โอเคครับผม อ่าครับหลังจากที่ผม ใช้คัตเตอร์นะ ใช้คัตเตอร์กรีดท่อตรงนี้เป็นเส้นอย่างนี้แล้วฮะเปิดกาดอย่างนี้นะครับผมนี่ครับจังหวะที่ปลาฮุบเหยื่อครับผม นี่คือปากปลาช่อนนะครับสมมติว่านี่คือปากปลาช่อนฮุบเหยื่อฟืดปุ๊บนะ กาดก็จะหลุดลงครับผมนี่ครับผมเห็นไหมครับกาดก็หลุดหลุดลงอย่างนี้ปั๊บ นะปุ๊บนี่ปลาก็จะติดนะอันนี้คือกาดครับก็เด้งออกมาอย่างนี้นะครับผมนี่ฮะ นี่ครับ ตรงนี้น้องๆหลายคนอาจจะรู้นะครับผมก็ ทำเป็นวิทยาทานนะเผื่อให้น้องๆที่ยังไม่รู้ว่า ประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับผมนี่เกิดนี่ครับปลาช่อนก็จะฮุบเหยื่ออย่างนี้นะครับผมเวลาเราใช้งานเราก็สวมท่อกาดเข้าไปในตัวเบ็ดเหมือนเดิมนะแบบนี้ นะครับแบบนี้ นี่ฮะ เหยื่ออาจจะไม่สวยนะครับผมเราเน้นใช้งานนะฮะเราเน้นใช้งานเราไม่เน้นสวยนะครับผม ปลามันไม่ได้กินเหยื่อที่ว่าลักษณะสวยนะครับปลามันกินเหยื่อที่ มันกินเหยื่อมันกัดเหยื่อที่เราสร้าง action นะฮะหรือว่าจินตนาการในการสร้าง action ให้เหยื่อว่าเราจะหลอกล่อยังไงให้มันออกมากัดเหยื่อของเรา ก็เผื่อน้องๆลองเอาไปทำดูนะครับผมถ้าได้ตัวยังไงหรือว่า action มันเป็นยังไงนะก็มาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปหน่อยนะครับผมผมจะรอดูว่ามีใครเอาไปทำบ้างนะครับผมโอเคครับผม สำหรับ อี พี นี้ในการทำเหยื่อปลอมด้วยทุ่นลอยของผมถ้ามีประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับผมสำหรับ อี พี หน้าผมจะมา DIY อะไรให้ ท่านผู้ชมทุกท่านดูก็กดติดตามไว้นะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อๆไปนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ